ห้า รุ่นรถมอเตอร์ไซค์สุดเจ๋งที่เปิดตัวมาแล้วแต่คนไทยยังไม่มีโอกาสได้ใช้ จะมีรุ่นอะไรบ้าง MotoRival จะพาไปดูกัน รถมอเตอร์ไซค์น่าสนใจที่เปิดตัวมาสู่ตลาดโลกนั้นมีด้วยกันหลายรุ่น แต่กลับไม่ใช่ทุกรุ่นที่เปิดตัวออกมาแล้ว คนไทยอย่างพวกเราจะมีโอกาสได้ใช้งานกัน วันนี้เราเลยจะพามาดูรถสุดเจ๋งที่พวกเราเห็นมาสักพักแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมยังไม่ถึงมือคนไทยสักที หรืออย่างน้อยก็ยังไม่ถึงในตอนนี้ Honda Stylo รถมอเตอร์ไซค์แฟชั่นสกูตเตอร์ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ลูกใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ซึ่งยกมาจากพี่น้องบ้านเดียวกันอย่าง พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ และ Click หนึ่งร้อยหกสิบ ให้พละกำลังสูงสุด สิบห้าจุดสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สิบสามจุดแปด นิวตันเมตร ทำให้มันเป็นหนึ่งในรถสายแฟชั่นที่แรงที่สุดในตลาด คู่แข่งที่ใกล้เคียงกันที่สุดคือ Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ และ Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือมันดันไม่มีคู่แข่งที่มาจากค่ายญี่ปุ่นด้วยกันเอง จะมีก็แค่รถในคลาสที่เล็กกว่าเท่านั้น ทั้งที่คู่แข่งนั้นมีเครื่องยนต์ที่พร้อมอยู่แล้ว ตัวรถถูกเปิดตัวมาในประเทศอินโดนีเซีย โดยไม่มีวี่แววจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเลย Yamaha อาร์ เก้า รถมอเตอร์ไซค์แนว Super Sport Next Generation คันแรกจากฝั่งญี่ปุ่น ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ เอ็ม ที ศูนย์เก้า แต่เอามาเปลี่ยนเฟรมใหม่ ใส่แฟริ่ง ใช้แฮนด์แบบจับโช้คหมอบต่ำ มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ สาม สูบ แปดร้อยแปดสิบเก้า ซีซี พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด เก้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ไม่ได้แตกต่างจากฝาแฝดชีเปลือย ตัวรถคันจริงถูกเผยโฉมครั้งแรกในประเทศไทยไปตั้งแต่งานไทย จี พี สองพันยี่สิบห้า และอีกครั้งที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า แต่กลับยังไม่มีการประกาศค่าตัวออกมาอย่างเป็นทางการสักที ทั้งที่คู่แข่งอย่าง Ducati Panigale วี ทู นั้นทำการเผยโฉมพร้อมเปิดค่าตัวไปเรียบร้อยแล้ว Suzuki ดี อาร์ แซด โฟร์ เอส และ ดี อาร์ แซด โฟร์ เอส เอ็ม รถมอเตอร์ไซค์สายลุยและสายยกที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เปิดตัวในไทยสักที ทั้งที่เป็นรถที่คนไทยให้ความสนใจมาโดยตลอด และทางค่ายก็แง้มเหมือนกับว่ามันจะเปิดตัวมาตั้งแต่ต้นปี แต่ล่าสุดก็มีคนค้นพบรถรุ่นนี้วิ่งทดสอบในประเทศไทยแล้ว แปลว่าการเปิดตัวจริงคงจะรอเราอยู่ไม่ไกล ทั้งสองรุ่นมาพร้อมเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่ง สูบ สามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี พละกำลังสูงสุด สามสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามสิบเจ็ด นิวตันเมตร ติดตั้งอยู่ในเฟรมเหล็ก สวิงอาร์มอลูมิเนียม โคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ แอล อี ดี รอบคัน หน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ดิจิตอล Zontes เจ็ดศูนย์สาม เอฟ รถ Adventure คลาสกลางจากแดนมังกรที่หลายคนเรียกร้องให้เข้ามาเปิดตัวในไทยสักที หลังจากที่กระแสรถสกูตเตอร์ของค่ายนี้กำลังร้อนแรง ทำให้คนเริ่มคาดหวังที่จะได้เห็นบิ๊กไบค์ค่าตัวเป็นมิตรแต่มีสเปคแน่นคันบ้าง ซึ่งความหวังก็เพิ่มขึ้นไปอีกหลังจากมีคนพบมันวิ่งทดสอบอยู่ในประเทศไทย ตัวรถมาพร้อมเครื่องยนต์แบบ สาม สูบเรียง หกร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี พละกำลังสูงสุด เก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดสิบหก นิวตันเมตร และถึงแม้ว่าตัวรถจะหนักไปสักหน่อยที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลกรัม แต่มันก็มาพร้อมกับถังน้ำมันขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสอง ลิตร และของเล่นรอบคันที่จัดเต็ม กับชุดล้อซี่ลวดขนาด ยี่สิบเอ็ด และ สิบแปด นิ้วตามลำดับ cfmoto สี่ร้อยห้าสิบ เอส อาร์ หรืออันที่จริงแล้วต้องบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์คลาสเริ่มต้นทั้งหมดของค่ายนี้ไม่ว่าจะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เอ็น เค และ สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม ที ที่คนไทยต่างให้ความสนใจเป็นอย่างสูง เพราะมันจะเข้ามาเป็นคู่แข่งโดยตรงกับรถทุกรุ่นของ Honda ห้าร้อย Series ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวลือว่า cfmoto จะเข้ามาเปิดในประเทศไทย แต่ข่าวลือก็ดันหายไปเฉยๆ ตัวรถมาพร้อมเครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียง เพลาข้อเหวี่ยงแบบ Cross Plane Crankshaft สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ปริมาตรกระบอกสูบ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้ สี่สิบหกจุดเก้า แรงม้า และแรงบิด สามสิบเก้าจุดสาม นิวตันเมตร ถือเป็นรถคลาสเริ่มต้นที่คนไทยให้ความสนใจไม่น้อย เพราะมันมีหน้าตาที่สวยงามมากๆ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย